เหมียวทำไรวันนี้เหมียวจะพาทำไชโป๊ผัดไข่ค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้เหมียวใช้เป็นไชโป๊หวานเค็มนะคะ สับแบบหยาบๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้เลยค่ะ กระเทียมสับไข่เป็ดแล้วก็ไชโป๊หวานเค็มค่ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันแล้วหลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดค่ะกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ไชโป๊ลงไปผัดได้เลยค่ะเมนูนี้เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ต้องใจเย็นๆนะคะใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ
พอกระ ค่ะ
เพราะว่าไชโป๊มีความหวานค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไชโป๊จะไหม้เอาง่ายๆค่ะไปพลิกกลับไปกลับมาด้วยนะคะ ผัดมาสักพักไชโป๊ของเหมียวเริ่มแห้งแล้วค่ะไข่ลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
เทให้ทั่วๆเลยนะคะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ด้านล่างเขาสุกสักหน่อย เราก็ค่อยๆแซะกลับด้านได้เลยค่ะ เหมียวจะไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ อาจจะดูเหมือนแห้งพอผัดเสร็จแล้วทั้งดูน่ากินและทั้งอร่อยค่ะ
แต่
ค่อยๆพลิกกลับด้านไปกลับด้านมาให้ไข่สุกนะคะ ไข่ของเราเริ่มสุกดีแล้วเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เมนูนี้ใช้เครื่องปรุงแค่สองอย่างเองค่ะ น้ำตาลทรายและซีอิ๊วขาวค่ะ ที่ทานมังสวิรัติสามารถเอาเมนูนี้ไปลองทำได้นะคะ เอามาผัดกันต่อเลยค่ะ เมนูนี้เหมือนจะง่ายแต่ใช้ระยะเวลาจริงๆนะคะ เหมียวใช้ระยะเวลาผัดประมาณ แปด นาที นานกว่าทำผัดกะเพราอีกค่ะ รสชาติของผัดไชโป๊จะมีความหวานเค็มกลมกล่อมหอมกระเทียมเจียวค่ะ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ไชโป๊ผัดไข่ของเหมียวก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะ ใครอยากให้เหมียวทำเมนูไหนคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะ